เบิ่งงานประมงครับ
เนี่ยแดงพ่อใหญ่
เป็นปลาหมอช้างเหยียบ แต่นี่เป็นหมอจุ่มปลาไม่ใช่ปลาโซนนี้
โอ้ตัวนี้น้อยแดง มาเข้ามา
มันจะรีอยู่นะมันจะย่าน
พอปลามันขี้ปุ๊บ
อันนี้แหนแดง
มันก็กลายเป็นปุ๋ยให้แหนแดงแหนแดงก็โตขยายไปได้ ถ้าเกิดทั่วๆไปมันจะเล็ก
ไอ้ที่บ้านผมขออนุญาตถามนะครับ
มันก็ใหญ่ขึ้นคือจอก
ครับ
มันจะเป็นออกสีแดงๆนะมันมี
บ่ เอาไว้เลี้ยงไว้ให้เป็ดมันก็
อันเนี้ย ถ้าเกิดแดดมันจัด
ขึ้นกับสภาพน้ำหรือว่า
แดดมันจัดปุ๋ยมันหมดมันก็จะแดงครับ
อ๋อครับ
อย่างพวกเนี้ยพอ
มันจะไม่เขียวอ่ะมัน
ใช่พวกเนี้ยพอมันเต็มปุ๊บเราต้องทยอยตักให้ปลาให้เป็ดให้ไก่ให้หมูกิน
แดง
นะครับ
นี่แหนแดง
เราจะไม่ปล่อยมันซ้อนกันหนาใหม่
ๆให้มันแน่นใช่ไหมครับ
ใช่
ปลากินดีดีผมตักใส่
อันเนี้ยมีติดบ้านไว้ก็ช่วยลดต้นทุน
อันนี้เอาปุ๋ยคอกลงใช่ไหมครับ
ได้เดี๋ยวไปดูตรงนู้น อันนี้ถ้าเกิดขายออนไลน์เขาตอนนี้ราคามันหัวทิ่ม4 โลร้อย 5 โลร้อย
ครับ
ช่วงมันพีคๆโลละ80ไม่รวมส่ง ใครลงมือทำตั้งแต่ตอนมันพีคๆเนี่ย ก็ได้เป็นกอบเป็นกำแหละ
แต่ผมเอาไปปล่อยในบ่อปลาหมดเลย
มันต้องเลี้ยงแยกครับ
เกลี้ยงเลย
<laughs> มันจะกินหมดปลาก็กินเบิดแหล้ว <laughs> มันบ่ใหญ่เป็นล่ะ
อย่างอันเนี้ยที่ผมบอกว่ากะละมังลงท่อเลี้ยงได้
<laughs> นี่ม่วนมันที่นี่
ลงท่อก็เลี้ยงได้ แค่
พอซ้ำนี่บ่ปีคอเขาสิขายเฮา
ไม่ชอบแดดจัดครับแต่ก็ต้องมีแดด
80 ละ ก็นี่
อย่างอันเนี้ย
ครับนี่ก็ 80
ผมก็ใช้
พอ
ผ้าขาวบาง ห่ออันนี้ของที่นี่ศูนย์เรามีขี้ไก่อัดเม็ดเยอะเราก็ใช้ขี้ไก่อัดเม็ดแต่ถ้าเกิดเราไม่มีขี้ไก่อัดเม็ดขี้วัวขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ขี้ควาย ได้หมดเลยขอให้แห้ง อย่างถ้าเกิดลงพื้นเลยเวลาเราเคลียร์เนี่ย มันก็ต้องเคลียร์พวกนั้นออกแต่ถ้าเกิดไอเนี้ยเวลาปุ๋ยมันจางเราก็ยกถุงเทออกเอาปุ๋ยใหม่ใส่มันจะสะดวกในการจัดการมากกว่า ก็ง่ายๆครับ อย่างบ่อเนี่ยหนึ่งผมก็ห่อแค่เท่านี้ มันก็โตได้แล้ว แล้วพอมันขยายเต็มขยายได้แน่นปุ๊บ เราก็ตักไปใช้ประโยชน์ตักไปกินครึ่งนึงก็ได้ เดี๋ยวเดียวมันก็แผ่เต็มอีก ง่ายๆครับ
ไปเข้าไป
ถัดมาก็ไข่ผำเนาะ
ต้นแก่มามันสิออก
เมื่อกี้ตักให้อาจารย์ของมอคนไป
แม่น มันสิแก่สีแดงละบัดมันก็แห้งถ้าสมมุติว่ามัน
มันก็จะ บางๆสักหน่อย
น้ำลดลงมันบ่มันก็เกาะ
แต่วิธีเลี้ยงก็อย่างที่ผมว่าง่ายๆน้ำ100 ลิตรปุ๋ย1 ช้อนโต๊ะพอมันก็โตได้แล้ว แล้วก็เอาหัวเชื้อลง
นี่ไข่ผำ
ใช่
ปุ๋ยกับปุ๋ยยูเรีย
ยูเรียได้16 16ได้15 15ได้
ถ้าสมมุติว่าเราเอาปุ๋ยคอกห่อไว้คือแบบนั้นได้บ่ค่ะ
ได้ครับแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงไข่ผำด้วยปุ๋ยคอกเนี่ยกลิ่นมันจะไม่น่ากิน
กิน อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วมันจะมีเส้นใยมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
จ้ะ
ถ้าเกิดเลี้ยงให้ปลากินเลี้ยงให้เป็ดไก่กินโอเค แต่ถ้าเกิดเนี่ยเราใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ
ค่ะ
1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ100 ลิตร เราจะกินเราก็แค่ล้างมันดีๆ ล้างหลาย ๆ น้ำเหมือนเรากินผักนี่แหละ
อันนี้ถึงเดือนหรือยังครับ
เอออันนี้ผมเลี้ยงมา 3 เดือน แต่ก็ตักใช้ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ตักไปเป็น 20 โลหรอกบ่อเนี่ย
อันที่มันนอนน่ะคือมันหยังคะ
มันคือไข่ผำที่มันตายแล้วมันก็จมลง
อ๋อ ตัวมันตายมันจม
ใช่ มันก็จะเล็กๆ
ตัวมันมีชีวิตมันก็ลอย
ลอง
เมื่อกี้ตักขายใช่ไหมคะ
อ่ะ เมื่อกี้อาจารย์เขามาขอครับ เขาจะไปส่ง
มันเป็นไข่ผำบ่คะ
ไข่ผำ ไข่ผำ
ที่ภูเก็ต
คือเราไปเลี้ยงเราก็เอาอย่างนี้
ใช่ เอาไปลงได้เลย ลงได้ ใช่ มีน้ำ มีปุ๋ย มีแสงนิดหน่อย มันก็โตได้ ลองดมดูก็ได้ ไม่มีกลิ่น กลิ่นจะไม่ได้เหม็น แต่ถ้าเกิดเป็นปุ๋ยคอก
มันตายแล้ว มันตาย
เขาเลี้ยงเนาะ
มันตาย มันตาย
น้ำบ่อเลี้ยงได้หมด
อันนี้ไข่ผำเลี้ยงครับ ไข่ผำประมง เพิ่นเลี้ยงไข่ผำประมง ลองเอาไปเลี้ยงที่บ้านมันสิงามบ่
ปลากินหมด
อันนี้แหนตัวนี้
ขยายบ่ทันเลย ว่าจะไปขยายในบ่อมัน ปลามันกินก่อน
เจ้าก็ว่าเอากลางกลางไว้ ไว้ปลาก็ไปหามัน
มาปีนั้นได้ 3,000 เลยเนาะ
แม่น
คือโดด
20,000 ขึ้น 20,000 คนหลายกินเขากิน